สวัสดีค่ะทุกคนขอแนะนำเกมใหม่ให้ได้รู้จักกันนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมบริหารธุรกิจ คล้ายๆกับที่เราเคยลงให้ดูกันนะคะ เป็นแนวต่างๆ แนวนี้ก็จะเป็นแนว สำนักงานทนายความนะคะ เป็นแนวสำนักงานทนายความ แล้วก็เขาก็จะมี เน้นขายอย่างที่บอก โฆษณาไม่เยอะนะคะ โฆษณาดูไม่เยอะ เพราะว่าเขาเน้นขายมากกว่า ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ ถนัดเติมเงิน แล้วก็ถามว่าดูโฆษณาได้ไหม ดูได้ แต่การดูโฆษณาก็อาจจะไม่ช่วย ให้เรา เล่นได้เร็วขึ้นหรือเก่งขึ้นนะคะ มันมีหลายระบบแหละ พลอยเพิ่งเล่นได้ไม่นานจริงๆแล้วก็คือยังเห็นระบบของเขาไม่หมดนะคะ แต่ดูแล้วคือมัน ไม่ได้อะก็เลยคิดว่ามารีวิวดีกว่าเผื่อใครชอบก็อาจจะได้เล่นแนวนี้ไป คือตอนแรกค่ะเราก็จะรับสมัคร Reception นะคะ Reception เขาก็จะมีแรงค์ 1 2 3 4 อะไรของเขาไป เราก็จะอัพเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะทำงานเร็วขึ้นดีขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เกมนี้ก็จะเป็นการพัฒนาที่บุคคล อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็จากแรงค์1เป็นแรงค์2แล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะเลื่อนเป็นแรงค์3เวลาเลื่อนแต่ละแรงค์อะค่ะ เราก็จะต้องมีการวิจัยก่อน คือผ่าน ถ้าเกิดว่าเราวิจัยสำเร็จปุ๊บ เราก็ค่อยเลื่อนแรงค์ได้ แล้วก็จะมี รายละเอียดตรงนี้ ตรงนี้เพิ่มง่ายค่ะ เพิ่มไม่ยาก แต่มันจะยากตรงที่ว่ามันจะต้องมีตัววิจัยอะให้เราวิจัยก่อน ก่อนที่เราจะ ทำอย่างอื่นได้อันเนี้ย ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นได้เราต้องแบบผ่านวิจัยก่อนจะสร้างไอ้นี่ได้ ก่อนจะนั่นได้อย่างเงี้ย มันก็เลยใช้เวลา แล้วคือการสร้างแต่ละครั้งคือเรามี คนสร้างแค่คนเดียว ทุกคนจะเห็นตรงนี้ มีคนสร้างแค่คนเดียว ซื้อเพิ่มได้ไหม ซื้อเพิ่มได้นะคะ เรามีคนสร้างแค่คนเดียวนะคะ พอมีแค่คนเดียวเนี่ย มันก็จะค่อนข้างช้า อย่างที่บอกแล้วว่าเกมนี้เน้นขาย นะ มันก็จะค่อนข้างช้า แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตรงนี้ค่ะ ห้องเก็บเงิน คือเราจะมี maximum ของเราว่าเราจะเก็บเงินสูงสุดได้เท่าไหร่ อย่างอันเนี้ย เราสูงสุดเก็บได้แค่ 25,000 ไม่ว่าเราจะได้เงินมากแค่ไหนก็ตาม เงินจะสูงสุดอยู่แค่ 25,000 นั่นหมายความว่าถ้า เราไปเจออะไรที่มันจะต้อง อัพมากกว่า อย่างเช่นอันนี้ 26,000 อันนี้ เราอัพไม่ได้นะคะ เราจะต้อง มาอัพห้องนี้ก่อน มาอัพห้องนี้ให้มันเก็บเงินได้มากขึ้น อันนี้เป็นเซฟนะคะ ตู้เก็บเงิน เมื่อเก็บเงินได้มากขึ้นแล้วนะคะ เราถึงจะมีเงินได้มากขึ้น แล้วก็อัพได้มากขึ้น เนี่ยทุกคนมันก็จะช้าแบบนี้แหละ ที่เราแบบ แล้วก็ จะมีการรับสมัคร ก็จะรับสมัครก็จะบอกว่าแต่ละคนเป็นยังไง เงินเดือนมาก เงินเดือนน้อย ความเร็วในการทำงาน ต้อง รอนานแค่ไหนหรืออะไรอย่างนี้ ก็จะมีคนหลายๆแบบ แล้วก็จะมีห้องเอกสารนะคะ แล้วก็มีคนส่งเอกสารด้วย ก็จะทำหน้าที่ส่งเอกสารไปตามห้อง ก็จะมีสำนักงานทนายความจะมีหลายคดีค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจราจรนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานแหละ หย่าฟ้องหย่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับพวกฆ่าคนตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่เรายังเปิดไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างคือจะต้องมีการ วิจัยก่อนนะคะ เราจะต้องผ่านวิจัยตรงนี้ก่อน แล้วเราถึงจะ สร้างอะไรใหม่ๆได้ ทีนี้ การวิจัยมันก็ต้องใช้เงินเนาะ มันก็จะติดอีกว่า อ้าว ห้องเก็บเงินเราไม่พอแล้วจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ เล่นแล้วขัดใจอะ เล่นแล้วรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมมันไม่ได้ดั่งใจนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามาแนะนำให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนดีกว่า เผื่อแบบว่าใครสนใจใครอยากเล่น แล้วคือกดได้นิดเดียวเองนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม คือด้วยความที่เงินมันน้อยอะ ไม่ว่าเราจะออกจากเกมไปกี่ชั่วโมงก็ตามกลับเข้ามาเงินมันก็จะค้างอยู่ที่เท่าเดิม คือสูงสุดก็คือ 25,000 นะตอนนี้ มันก็จะแบบช้าๆ ช้าๆ ทุกอย่างช้าไปหมด ช้าแบบช้าไม่ไหวแล้ว ก็จะมี quest ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมี อันนี้คือเราสมัคร รับสมัครได้ จะจ้างใคร อันนี้คือคนที่เราจ้างมาแล้วนะคะ เราสามารถจ้างได้ล่วงหน้า งั้นเราจะเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนเอาใครนั่งห้องไหนก็ได้ ตอนนี้นะคะก็จะ บริการให้คำ เขาก็ให้เรา เลือกอันนี้ได้ Marketing การตลาดนะคะ จะไง ใช้การตลาดดึงดูดผู้คนเข้ามา สามารถดูโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้เป็น2เท่าได้นะคะ แล้วก็แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องดึงดูดคนก็ได้นะ เพราะว่าเราทำงานช้าอยู่แล้วอะ แล้วเขาก็จะมีสรุปนะคะว่าเงินเดือนเป็นเท่าไหร่ รายได้ของเราเป็นเท่าไหร่ มีลูกจ้างทั้งหมดกี่คน อะไรแบบนี้ นี่ ก็ถ้าใครชอบเกมแนวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม หามา โหลดเล่นกันดูนะ มันก็เพลินดีแหละ แต่พลอยคงไม่ไหวแล้วล่ะ จริงๆ ไม่ไหวแล้ว ฉันรอไม่ได้ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ